สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับมาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันครับกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับสำหรับประเด็นคู่รักของสาวโบว์เมลดาและหนุ่มมิกค์ทองระย้า ซึ่งล่าสุดนะครับสาวโบได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดสีขาวพร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษประกาศว่าตัวเองโสดทำเอาบรรดาชาวเน็ตนะครับรวมถึงบรรดาแฟนคลับต่างสงสัยว่าคู่นี้กำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่หรือเปล่าและเมื่อเข้าไปดู IG ของทั้งคู่แล้วนะครับปรากฏว่าทั้งคู่ทำการ unfollow IG กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและถ้าย้อนกลับไปใน IG Story ของสาวโบว์เมลดานะครับเคยโพสต์ข้อความไว้ว่าเวลานี้ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเป็นคำพูดที่ได้ยินแล้วรู้สึกพูดไม่ออกทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ไหวและเต็มใจทำไม่รู้ว่าข้อความนี้นะครับจะเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าทั้งคู่แค่งอนกันเฉยๆเอาเป็นว่าเราลองฟังจากปากของหนุ่มมิกและก็สาวโบกันดีกว่านะครับว่าบทสรุปของเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร